คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ ขาดส่งมาตรา สามสิบเก้า ประมาณ ห้าถึงหก เดือนจะกลับมาส่งต่อได้ไหมนะครับ เรามีคำตอบให้ ขาดส่งมา ห้าถึงหก เดือน ถ้าเราจะกลับมาส่งต่อได้ไหมคะ นี่เป็นคำถามนะครับ เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะ เดี๋ยวผมก็เลยเห็น ผมเพิ่งเห็นนะ ก็เลยมาตอบให้ดีกว่า เพราะหลายท่านก็คงสงสัยนะครับ ในมาตรา สามสิบเก้า ก่อนอื่นไปทำความรู้จักมาตรา สามสิบเก้า กันก่อนนะครับ มาตรา สามสิบเก้า นะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เป็นมาตรานะครับ สมทบด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งคนที่จะได้มาตรา สามสิบเก้า เนี่ยมีเงื่อนไขคือต้องเคยส่งเคยส่งในมาตรา สามสิบสาม หรือเคยทำงานในภาคเอกชนนะครับ ที่ต้องส่งมาตรา สามสิบสาม มาก่อนนะ แล้วพอออกมาปุ๊บอาจจะไปทำฟรีแลนซ์ไปรับจ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็เลยสมัครมาตรา สามสิบเก้า นะครับ เป็นภาคสมัครใจนะครับ ภาคสมัครใจมาตรา สามสิบเก้า แน่นอนแหละ มาตรา สามสิบเก้า เนี่ยจะส่งเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ สิทธิประโยชน์ได้ ได้ มากกว่ามาตรา สี่สิบ อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้น คนที่ทำงานฟรีแลนซ์ คนที่ไม่ได้อยู่ในพนักงานประจำเนี่ย ย่อมอยากได้มาตรา สามสิบเก้า มากกว่า สี่สิบ นะครับ ด้วยสิทธิประโยชน์อะไรหลายๆอย่างนะครับ ที่ใกล้เคียงมาตรา สามสิบสาม มากที่สุดนะครับ เพราะนั้นหลายคนก็เลยอยากเลือกมาตรา สามสิบเก้า นะ แต่นะครับ แต่ในกรณีที่มาตรา สามสิบเก้า นะครับ จะหลุดออกเป็นจะหลุดจากมาตรา สามสิบเก้า นะครับ มีกรณีเดียวคือการขาดส่งเงินสมทบมา สาม เดือนติดต่อกัน หรือภายในระยะเวลา สิบสอง เดือน ส่งเงินสมทบไม่ครบ เก้า เดือน ก็จะสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า ทันทีนะครับ โดยไม่สามารถที่จะส่งเงินสมทบในมาตรา สามสิบเก้า ได้อีกต่อไป เพราะฉะนั้นคำตอบนะครับ จากคำถามที่ถามมาว่าขาดส่ง ห้าถึงหก เดือน จะส่งมาตรา สามสิบเก้า ได้ไหม ไม่ได้แล้วนะครับ หลุดออกจากมาตรา สามสิบเก้า ทันทีทันใดนะครับ พอหลุดออกจากมาตรา สามสิบเก้า แล้วนะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือสมัคร ในมาตรา สี่สิบ แทนนะ หรือเราจะกลับไปทำงานนะครับ ใน เอ่อ ทำงานใน ภาคเอกชนนะครับ ที่ต้องส่งมาตรา สามสิบสาม ซึ่งอันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้ว นะครับ แน่นอนอยู่แล้วว่า กลับไปทำงานก็ได้ส่งมาตรา สามสิบสาม นะครับ แต่สำหรับคำถามเนี่ย น้องคนนี้คงจะ อยากจะทำงานฟรีแลนซ์หรือหรือ หรือทำงาน อย่างอื่นนะครับทำอาชีพอิสระ นะครับ แต่ลืมขาดส่ง แต่ก็อยากกลับไปส่งมาตราสามสิบเก้าเพราะได้สิทธิประโยชน์เยอะกว่า นะครับก็เสียดายมากนะเสียดายมากเพราะว่าน้องขาดส่งมาอ่าเรียกว่า ห้าถึงหก เดือนนะครับ ห้าถึงหก เดือนถือว่าไม่หลุดจากมาตราสามสิบเก้าแล้วเนาะเอาล่ะเราไปดูมาตราสี่สิบกันดีกว่าในกรณีหลุดจากมาตราสามสิบเก้าแล้วถ้า จะกลับไปทำประกันสังคม ก็เหลือมาตราสุดท้ายคือมาตราสี่สิบนะครับซึ่งมาตราสี่สิบมีทั้งหมดสามทางเลือกหลักๆด้วยกันนะครับสามทางเลือกหลักๆนะครับทางเลือกที่หนึ่งนะครับจ่ายเจ็ดสิบบาทนะครับได้สิทธิประโยชน์ดังต่อไปนี้นะครับทางเลือกที่สอง หนึ่งร้อยบาทและทางเลือกที่สามนะครับสามร้อยบาท นะครับ ซึ่งเงื่อนไขการจะเกิดสิทธิ์มาตราสี่สิบผู้ประกันตนจะต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วสามเดือนภายในระยะเวลาสี่เดือน ก่อนที่จะประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับจึงจะได้รับสิทธิ์ในกรณีอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับยังมีสิทธิ์อื่นๆอีกนะแต่อันนี้ผมพูดเป็นไกด์ไลน์ในส่วนของมาตราสี่สิบนะครับว่าจ่ายเงินสมทบเท่าไหร่นะ จะไม่ได้เจาะลึกมาตราสี่สิบมีคลิปวิดีโอเจาะลึกให้แล้วนะครับสาสามารถที่จะชำระเงินสมทบในมาตราสี่สิบง่ายๆนะครับผ่าน ธนาคารนะครับหลักๆหรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ โดยเรียกว่าชำระง่ายๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเซเว่นโลตัสนะครับเซนเพย์ หรือช้อปปี้ นะครับก็ จ่ายเงินสมทบได้นะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับว่า มาตราสามสิบเก้าเนี่ยมันหลุดได้นะครับมันหลุดออกจากมาตราสามสิบเก้าได้หรือสิทธิ ของมาตราสามสิบเก้าถูกยกเลิกได้ถ้าคุณขาดส่งเพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดีนะครับ พยายามส่งประกันสังคมนะครับให้ตรงเวลานะครับแล้วก็ส่งทุกเดือนติดต่อกันถ้าคุณอยากรักษาสิทธิ์นะครับในส่วนของมาตราสามสิบเก้าเอาไว้เนาะ ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ หนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็สองไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็สามออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ สามนะครับไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สี่นะครับเอ่อห้านะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หกนะครับไม่ใช้ ไวไฟ สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ดนะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆสามเดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ โอ ที พี ไม่ควรให้รหัส เอ ที เอ็ม ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน หนึ่งสองหนึ่งสาม